สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะพามาทำความรู้จักบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์และแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงให้ได้ฟังกันค่ะ ต้นนี้ก็เป็นบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์ที่มีพื้นใบสีเขียวอ่อนค่ะ เส้นลายกระดูกใบสีเขียวเข้มเลยนะคะ และที่พื้นใบค่ะก็จะมีหลายจุดเล็กๆเต็มกระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ ก็จะเป็นบอนสีที่มีสีสันสวยงามค่ะ ตอนแรกๆที่เรารับมาค่ะ เราก็จะรับมาในกระถางละสี่นิ้วค่ะ ตอนนั้นเขาก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ ซึ่งตอนนั้นใบเขาก็จะมีความใหญ่กว่านี้เยอะเลยค่ะ หลังจากที่เขาทิ้งใบลงไปแล้วนะคะ เขาก็ได้งอกใบขึ้นมาใหม่ค่ะ ใบเขาก็จะเล็กตะมุตะมิดแบบนี้มาประมาณหลายเดือนแล้วค่ะ เราก็ไม่ทราบสาเหตุของอาการใบเล็กลงเลยค่ะ แต่เมื่อเรารื้อกระถางดูรากแล้วก็ดูดินค่ะ รากเขาก็ยังปกติอยู่ค่ะ ซึ่งหัวน้องก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ เราก็เปลี่ยนดินปลูกเป็นแบบดินที่เราปลูกบอนสีธรรมดาค่ะ การใส่ปุ๋ยเราก็ใส่แบบในกระถางบอนสีทั่วๆไปเลยค่ะ แต่เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุของน้องอยู่ดีค่ะ ว่าทำไมน้องไม่เจริญเติบโตสักที หลังจากที่เราได้ถามเพื่อนบ้านและประสบการณ์การเลี้ยงเช่นกันค่ะ เพื่อนบ้านก็ตอบมาว่าเขาก็รับบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์มาในกระถางละ สี่ถึงหก นิ้วเหมือนกันค่ะ ตอนนั้นใบก็กำลังงามเลยค่ะ นำมาเลี้ยงใหม่ๆ ก็ยังไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ หลังจากเลี้ยงไปได้สักระยะหนึ่งค่ะ บอนสีสตรอเบอรี่สตาร์ก็เกิดอาการทิ้งใบแล้วก็ตายในที่สุดค่ะ ส่วนตัวก็คิดในใจนะคะ หรืออาจจะมาจากสายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะไม่แข็งแรงค่ะ อาจจะต้องอยู่กับอากาศที่เย็นๆหน่อยนะคะ แต่บ้านของฉลามเองค่ะ ก็จะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะ ช่วงนี้ ทำให้บอนสีไม่ค่อยจะเจริญเติบโตเท่าไหร่ค่ะ เพราะสายพันธุ์นี้ก็จะต้องการอยู่ที่อากาศเย็นๆค่ะ หรือใครมีประสบการณ์การเลี้ยงที่เจริญเติบโตดีก็ช่วยมาคอมเมนต์ตอบกันได้ค่ะ ค่ะ บอนสีสตรอเบอรี่สตาร์ก็เป็นบอนสีที่มีลวดลายสวยงาม ก็จะสะดุดตาแก่ผู้พบเห็นนะคะ ใครเห็นก็อยากจะซื้อมาเลี้ยงค่ะ ถ้าใครเลี้ยงแล้วงามเลี้ยงแล้วสวย ก็ช่วยมาตอบคอมเมนต์กันได้ค่ะ หรือแนะนำแนวทางให้เราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการเลี้ยงการดูแลการรดน้ำการใส่ปุ๋ยเราก็จะใส่เหมือนกับบอนสี ที่เราเลี้ยงทั่วๆไปค่ะ เราก็จะลองเลี้ยงดูไปเรื่อยๆค่ะ ว่าน้องจะโตขึ้นกว่านี้อีกไหม เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ